ได้ โอ้ยิงเขากลางตัวติผมยิง
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง น้ากี้ปลาน้อยครับผม มีผ้า หน้า เอฟ ซี เพิ่นมาครับ มานำผู้หนึ่ง เพิ่งจะขึ้นไม้ครับผม นี่ครับผูกเปลมันก็แล้ว มาเตรียมตัวกันเลยครับ เพื่อเป็นการมาเสียเวลาเพื่อปลาลอย วันนี้ก็เปิดคลิปเทิงไม้เลยครับ นี่ไม้ที่เพิ่นยิงดูๆเลยครับนี่ ที่เพิ่น ได้ปลาใหญ่ได้ปลาหลายๆ ไม้นายาเพิ่น ไม้พระเอกหน่อยไม้ผมอยู่พุ่นครับพุ่น พุ่นต้นแห้งๆนั่ง เห็นเพิ่นยิงดูไรลองมาขึ้นเบิ่งครับ สิมันคือเพิ่นบ่ โอ้แต่ว่ามัดปีแล้วก็เมื่อยพี่น้อง ไปครับลุยกันเลยครับผม วันนี้น้ำบ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้องน้ำบ่ใสครับ น้ำจะขุ่น น้ำจะขุ่นจะมั่วครับ โอ้ยหุ่นปลาปากบ่ วันนี้ก็ นั่นอีกอย่างหนึ่งแดดก็บ่ค่อยดีครับ แดดบ่ค่อยออก น้ำมั่วน้ำขุ่น บ่มีแดดบ่ค่อยเห็นตัวปลา ปลาอยู่นี่มันเขาออกไวครับ มันจะเป็นปากบ่อเวลามันออกมามัน มันไม่หยุดครับ ไม่หยุดแล้วก็มาลึกอีกต่างหาก มาแบบติดดินมาเลยครับติดพื้นมาเลย แต่ละตัว แต่ตัวสวยครับตัวใหญ่ ฝากติดตามเบิ้งมาทำกันครับพี่น้อง โดนครับพี่น้องโดนโดน นี่ไงครับ ใส่สองครับมาลึกขนาดกดกล่องพระท่านครับ พูดไปพูดแล้ว มันจะขาวๆครับ โอ้ยดึงแห้งแท้ ออกมาออกมาลูก อย่าเข้าไปคลอง โอ้เพื่อเป็นศอกเลยพี่น้องเพื่อไก่ครับ จังถือกดกล่องพระท่านอีกแล้ว มันแลนแบบโฉบโฉบมันครับพี่น้องมันเลยกดกล่องพระท่าน มันโฉบมายิ่งท่านกับท่านนี่สิมาถึงสองบ่เนาะแต่ว่าไงครับตอนนี้ไงไงพี่น้อง เห็นอยู่ในน้ำนี่ไงครับ ขาวจันพานเลยผมครับเห็นแตหางแดงยังแดงจริงคือ โอ้ย โอ้ยยักโลกวัวเลยพี่น้องมาถึงสองแล้วครับ มาเปิดคลิปถึง หมายแล้วครับมา โอ้เดี๋ยวลงไปเอาครับพี่น้องนี่ครับ ขอตัดฉากหน่อยครับผม ลงไปครับเบื้องข้างล่างน้ำกัน ลงมาแล้วครับพี่น้อง มานี่ละ ช่องเก้านี่ละ โอ้โหใจเย็นลูก ใจเย็นใจเย็น โอ้หนักอยู่เลยพี่น้อง หนักอยู่ครับหนักโอ้ โอ้เกือบถอนพี่น้องโอ้สองอยู่ครับ สองพี่น้องสองอยู่ครับ พูดนะ โอ้ย ว่าเห็นอยู่ในน้ำง่ายครับแต่ว่าตอนดึงขึ้นมาคือยังตัวน้อยๆนึง เห็นสองเถี่ยวสามเถี่ยวแล้วครับปลาตัวนี้ นะครับ แต่ว่ามันห่างโฉบมากแบบ ตั้งแต่เกือบถอน ดูดอกก็แห้งเงียงหน่อย ถึงสองแท่ครับแต่ว่าตาสัง สร้างผมอยู่ข้างบนครับเครื่องไม้บน เห็นมันไล่กันมันมาแบบโฉบโฉบมากครับนี่ บู๊ อย่างไงครับ สองเลยพี่น้องสองเลย อย่างไงครับอย่างไง ไปครับลุยกันต่อครับผมขึ้นทั้งไม้เลย สุดครับพี่น้อง นี่ครับศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ทดสอบไอ้นิลใหญ่ ครับ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ นี่ครับ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ สองบวกเลยครับผมแจ๋วแจ๋ว อย่างไงครับ ไปกันครับลุยกันต่อเลย รถมีรีโมทว่าใส่ว่างลงกันเหรอปลานั่น ไปล็อกซะก่อน ถ้วยอันกับเขาอยู่พูนต้นผมขึ้นมัน โอ้ใส่เห็นสัญญาพุ่นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุ่นสัญญาพุ่น ทำหน้าพุ่นยิ่งมากของหัน นี่พี่น้อง อ๋อคือเขากลางเป้าคักแท้ ไล่ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปนี่นะครับ ไป จอบบักไล่ ไปน้ำพุมนี่ครับ ครับหน้าเพิ่นไปล็อกรถอยู่ เก็บรถก่อน โอเคครับลุยกันต่อเลยครับ โดนแล้วครับพี่น้อง ไล่ไม่หรอครับ เมื่อท่านได้เตรียมกล่องเตรียมยังอยู่ครับ นั่งยืนเบิ้งเพลินๆอยู่นึกว่าจะว่ามีปลาพี่น้อง ครับอยู่ข้างล่างพุ่น เขาเต็มอยู่เขากลางอยู่ครับพี่น้อง ดึงขึ้นเลยล่ะ ไม่ใหญ่ปานใดดอก ประมาณโลกกว่าๆครับเกือบสองประมาณสองนี่แหละครับ ทะลุอยู่ ครับขึ้นมาแล้ว มาออกไม้อีกคือเก่าแล้วครับมัน มากับพระเอกหน่อยพระเอกหน่อยพามาออกไม้ ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา เออใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ยว่ามันน้อยมันน้อยตัวนี้ นี่ยางไปเอาได้หรอบ่เนี่ย โอ้ไม้เพิ่นก็ได้ ไม้เพิ่นก็อันตรายคัก แต่ละไม้นี่ เขาเต็มอยู่ครับจังกล้าดึงจังกล้าเอาขึ้นมา ปิดยังอีก บ่ให้แลนนะครับดึงสูอย่างเดียว โอ้ ไม้ไหม นี่ครับผม โอ้ เกือบเกือบสองโลอยู่ครับ คุณครับขึ้นอยู่พุ่น ฟังทางนั้น ลอยขึ้นมาโซ่โตเลย เกือบยิงบ่ทัน ยิงโดนแล้วแล้วจังได้เอากล้องออกมาถ่ายครับ จังได้ออกมาจากกระเป๋า เมื่อได้เตรียมตัวอยู่ครับ มายืนเบิ้งอยู่ในวันจะบ่มีปลา ไปครับติดตามกันต่อครับผมลุยต่อเลย มาครับพี่น้องมาเลย ขึ้นมาแล้ว สุ่มไล่ครับ ผูกเปแล้วเรียบร้อย ปลานิ่นไม่ค่อยขึ้นครับมัน เปลี่ยนแผน ยิ่งถือเราจะเอาขึ้นได้บ่พี่น้อง กอไผ่มั้งกอไผ่ปลายไผ่ลมครับ ครับพี่น้องพูนไกลๆบ่ มันหัวบุไล่แล้วครับ โดน โดนบ่ โดนบ่คือถอยหลังลงก่อน แมนบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยมันไหม้ตัวนั้น มันบ่แม่นปลา ไหม้ หัวไม้หัวไม้ไผ่คลองเราลูกดอกติดเลยบ่เนี่ย ไล่ไงไล่ไงกดกล่องประท่านมาไว้โพด มันจะกดกล่องให้เกลียพี่น้อง บ่ให้มันเข้าดอกว่านั่น บ่ให้มันเข้าในป่าแท้ๆออกมา ออกมาเลย ดึงย่างเดียว โอ้ สีแดงเขากอไผ่ไว้นี่ไหม โอ้ติดเลยพี่น้อง ติดแล้วครับโอ้โหโพงหัวขึ้นนี่พอดีเลย อันนี้ลงไปเอาได้เลยพี่น้องบัดนี้คือสั้นแต่มองนี่ เดี๋ยวลงไปเบื้องข้างล่างกันครับ เอาดึงขึ้นเบื้องเอาเอาขึ้นปะ ขึ้นปะขันเส้นเดียวครับหน้าเพิ่นมาซ้ำให้ มักไล่ เลียนหมักย่างคักเลย สีแดงเขากอไผ่ได้ดึงไว้เอา ลงไม่ได้ครับ มันสั้น เอาดึงขึ้นเลย ได้ปะ มันกับหน้ามันดึงอยู่ เดี๋ยวลงไปเบื้องข้างล่างครับ ลงมาแล้วครับ โอ้ยพุ่น ได้ โอ้ยิงเขากลางตัวติผมยิง
เฮ้ย
ทำไมของเจ้ายิง
ของผม
บ่
นี่
ลูกดอกใหญ่ไปใส่ละ
นี่ดิ
ใช่แล้วเจ้าคือบ่ลูกดอกขึ้นมานำ
นี่
โอ้นี่โอ้ยเหยียบมันขึ้นเหยียบมันไม่ได้กิน เหยียบมันขาดพี่น้องเขานี่ สวาดดอกเหงือกนี่ มันขึ้นมามันกำลังม้วนลงตัว บ่ได้เห็นหอดแสงดอททำเด้นี่
กาวเลย
กาเอาเลย <laughs> บ่ได้เปิดฮอตดอท บ่ได้เปิดฮอตดอทกาเอาเลยดีตัวมันถือให้ โอ้ยหมันอยู่ครับพี่น้อง มันแล้วมันแล้ว มันแล้วแต่ว่าบ่ได้ช็อตยิงจักเทีย โอ้ ยังจัง สี่คืออยู่ยังเป็นตัวป่านี่แนวนี่ อืมครับ สี่คืออยู่ ไปครับต่อเลยพี่น้อง ลุ้นกันต่อ นี่ครับเมื่อกี้พี่น้องมันขึ้นอยู่นี่ มองช่องฟักตบนะครับนั่นปลายปืนนั่น ช่องนั้นครับดอทก็บ่ได้เปิด เห็นมาฆ่าตะกดกล้องหรือที่บ่ได้ยิงครับเห็นแต่ตอนมันลงครับบ่เห็นตอนขึ้นพี่น้องมองหัน ช่องนั่นแหละ เห็นแต่ตอนมันกำลังลงพอดี ยิงกับเพื่อเอาเลยครับบ่ได้เปิดฮอตดอท ดีที่มันถือให้ครับพี่น้อง ลุยกันต่อครับอีกตัวหนึ่งขึ้นอยู่ช่องน้อยๆนี่ ตัวหนึ่งอยู่มุมผู้ไกลๆผมรอกอไผ่ผมครับ นี่ครับสิกดกดกล่องท่านอีกว่า สิได้ช็อตยิงบ่ สรุปผลงานร่วมครับผมพอดีมากครับหน้าผมครับหน้า ไอ้ ยังก่อนล่ะ หน้าพรชัย <laughs> ครับผลงานร่วม ใส่โบโบครับนิ่นใส่สองกัวครับผม หมกไล่สองไอช่อนหนึ่ง ยังไงครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับฝากติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ